ชอบความรู้เรื่องการเงินเรื่องการลงทุนกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเตจะมีความรู้ใหม่ๆมาให้ตลอดค่ะ วันนี้จะพาไปดู 10 อันดับประเทศที่มีเงินเฟ้อต่ำที่สุดในโลกนะคะ ข้อมูลนี้ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2023 ที่ผ่านมาก็คือเดือนที่แล้วนะคะ ข้อมูลก็คือถ้าเราดูจากด้านล่างเนาะก็จะเห็นอัตราเงินเฟ้อทั้งหมด 10 ประเทศนะคะอ่ะ10 ประเทศก็จะมีประเทศแรกเลยที่เงินเฟ้อต่ำที่สุดก็คือซูดานใต้นะคะซูดานใต้คืออยู่ฝั่งนี้นะคะซูดานใต้เนี่ยติดลบเลยประมาณ 11.6 แล้วก็มาเก๊า 0.8 นะคะ จีนที่ 3 1.8 ที่ 4 ก็คือฮ่องกงนะคะ 1.8 ต่อมาโอมาน 2.1 อันดับที่ 6 ปานามานะคะ อยู่ที่ 2.1% นะคะ ปานามา ซีเซลลำดับที่ 7 คือ 2.5% ประเทศที่ 8 วานูอาตู 2.7% นะคะ ประเทศที่ 9 ไต้หวัน 2.7%และ 10 สวิตเซอร์แลนด์นะคะ 2.8% ก็คือจริงๆแล้วเอเชียเนี่ยจะเป็นจุดที่มีเงินเฟ้อต่ำที่สุดเลยนะคะ มีหลายประเทศเลยที่เตเล่าไปเนาะ มีทั้งมาเก๊าจีนฮ่องกง แล้วก็ไต้หวันที่เงินเฟ้อต่ำมากเนาะ แล้วประเทศพวกนี้เขาก็แบบมีเงินเก็บเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็มีประชากรเยอะ ตั้งแต่เกิดโรคระบาดเนาะ อเมริกา ยุโรป รวมถึงหลายๆประเทศทั่วโลกมีผลกระทบเงินเฟ้อเยอะที่สุดเลยอะถ้าเรามาดูเป็นประเทศใหญ่ๆมีประเทศไทยด้วยนะคะ ประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือประเทศไทยเงินเฟ้ออยู่ที่ 5.9% อเมริกาตอนนี้ถึงเดือนกุมภาล่าสุดที่ผ่านมาก็คือ 6.5% นะคะ ส่วนยุโรปก็จะเฉลี่ยลดหลั่นกันไปนะคะ ก็คือทำไมเราจะต้องรู้เรื่องอัตราเงินเฟ้อ เพราะว่าจริงๆนะ ต่อให้คุณเป็นนักลงทุนหรือคุณไม่ใช่นักลงทุนก็ตาม ยิ่งถ้าเป็นนักลงทุนก็ต้องรู้อัตราเงินเฟ้อ เพราะว่ามันมีผลกับกำไรของธุรกิจ มีผลกับ กำลังซื้อของคนนะคะ เพราะว่ามูลค่าของเงินมันลดลงเนาะ มีเงินเท่าเดิม แต่ว่าเราไม่สามารถใช้เงินซื้อสินค้าได้มูลค่าเท่ากับก่อนที่จะเกิดเงินเฟ้อสูงเท่านี้นะคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นคนธรรมดา คุณก็ยิ่งต้องเรียนรู้เรื่องการเงิน เรื่องการเงินมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับทุกคนอยู่แล้วเนาะ ไม่จำเป็นต้องเป็นนักลงทุนก็ได้ เพราะเราทุกคนก็ต้องเกี่ยวเนื่องกับเงิน แล้วก็ต้องใช้เงิน อย่างเตเป็นนักลงทุนเนี่ยต้องศึกษาเรื่องนี้เยอะมากเลย เพราะว่าเรื่องเงินเนี่ยมันจะไปสอดคล้องกับเรื่องเกี่ยวกับถ้า GDP หรืออัตรารายได้ของประเทศเพิ่มขึ้น ถ้าอย่างเช่นรายได้เพิ่มขึ้น 4% อย่างเงี้ย GDP เนาะของประเทศ ถ้าเกิดมีเงินเฟ้อ 1.8% อย่างเงี้ยเขาก็คิดอัตรา GDP หักกับยอดเงินเฟ้อแล้วก็จะเหลืออยู่แค่ประมาณ 2.2% ถ้าประเทศไหนมีเงินเฟ้อสูง GDP โตไม่เยอะอะอย่างบ้านเราอย่างเงี้ย 5.9% เนี่ยเราต้องรอดูว่า GDP เราโตเท่าไหร่ ถ้า GDP เราโตน้อยกว่า 6% โอกาสที่จะทำให้เรามีกำลังในการซื้อหรือเศรษฐกิจจะโตขึ้นอันนี้ก็ค่อนข้างยากเลยนะคะ ถ้าประเทศที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงๆ อย่างอเมริกาอย่างเงี้ย 6.5% ก่อนหน้านี้เกือบ 10% ใช่ไหม ยุโรปก็มีหลายประเทศที่อัตราเงินเฟ้อสูงๆทั้งนั้นเลยเนาะ อย่างเช่นโปแลนด์อย่างเงี้ย 16.6% ถ้าเขา GDP โตน้อยโตประมาณ 17% เนาะ ประเทศเขาถึงจะดีขึ้น อำนาจกำลังในการซื้อของคน ความมั่นใจในการบริโภคอะไรเงี้ย มันก็ต้องไปหักกับอัตราเงินเฟ้ออีก อันนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เป็นพื้นฐานที่เราทุกคนจะไม่ต้องเรียนรู้นะคะ อันนี้มาดูตามทวีปเลย ทวีปที่เงินเฟ้อ ต่ำที่สุดอันแรกในแอฟริกานะคะ ก็คือเซาท์ซูดานติดลบ 11.6%เนาะเอเชียแปซิฟิกเกาคือ 0.8%มาเก๊าเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวหายไปถึง 30%ในช่วงตอนที่ปิดประเทศตอนโควิดนะคะ แล้วก็ถัดมาคือเป็น Middle East นะคะ ก็คือเป็นประเทศโอมานนะคะ เงินเฟ้อต่ำ 2.1%อันดับต่อมาจะเป็น Central South Africa เป็นทวีปแอฟริกานะคะ ก็จะมีเงินเฟ้อต่ำที่สุดคือประเทศปานามา 2.1%นะคะ และยุโรปก็คือสวิตเซอร์แลนด์นะคะ 2.8%แล้วสุดท้าย North America ก็คือประเทศแคนาดานะคะ 6.3%อัตราเงินเฟ้อมันก็วัดหลายอย่างเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอัด QE เรื่อง GDP แล้วก็เรื่องหนี้สินต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละประเทศก็จะมีอัตราเงินเฟ้อไม่เท่ากัน ยุโรปเนี่ยประเทศที่เงินเฟ้อสูงที่สุด เท่าที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นประมาณประเทศฮังการีนะคะ 24.5%สูงมากเลย ยุโรปก็ให้อยู่ยุโรปเหมือนกันใช้เงินยูโรเหมือนกัน อัตราเงินเฟ้อก็ไม่เท่ากันนะคะ ตามกำลังของประเทศแล้วก็ตามหนี้สินของประเทศด้วยตามการอัด QE หรือการอัดเงินช่วยเหลือ อันนี้ก็เป็นผลถ้าพิมพ์เงินเยอะ อัดเงินเยอะ มีผลกับอัตราเงินเฟ้อสูงกว่าประเทศที่อัดเงินน้อยอย่างสวิตเซอร์แลนด์ที่อัตราเงินเฟ้อต่ำแค่ 2.8%เพราะสวิตเซอร์แลนด์คือช่วงโควิดเศรษฐกิจเขาก็โตขึ้นนะไม่ได้ปิดประเทศเยอะ แล้วก็รวมถึงหนี้สาธารณะต่ำรวมถึงคนสวิสก็ไม่ได้มีการเยียวยาหรืออัด QE ใดๆ เพราะว่ามีเงินสำรองที่เขาหักไว้จากการเก็บเงินตอนที่พลเมืองเขาทำงานเขามีประกันที่เรียกว่า Kurzarbeit เป็นประกันเรื่องการตกงานแลนด์จึงเป็นประเทศที่เงินเฟ้อต่ำที่สุดในทวีปยุโรปนะคะ ติดอันดับ 10 เนาะที่เตเล่าไป อยากให้ทุกคนนะคะ เรียนรู้เรื่องการเงินที่มันเกี่ยวเนื่องกับเรา ถ้าเรายังต้องอยู่ในโลกนี้ เรื่องการเงินยังไงเราก็หนีไม่พ้นค่ะ วันนี้เตเอาข้อมูลการเงินมาให้ทุกคนเป็นพื้นฐานความรู้เบื้องต้น แล้วถ้าใครชอบความรู้แบบนี้อย่าลืมกดติดตามเตได้ทุกช่องทางเลยนะคะ ชื่อเดียวกันเลยไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook YouTube ก็ Techini เหมือนกันเลยนะคะ สะดวกช่องทางไหนกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ